สวัสดีค่ะ เราก็จะไปเดินกระจกกันนะคะ
มามานี่ พี่ไม่ยืนกลางวะ พี่เต็งทางนี้สุดยอดกว่า โอ้ดูซ้อไม่กลัวเลยซ้อ ซ้อสุดยอดเลย
เอายาดมไหม
ไม่รู้เล็กเสียวถึงไหนก็ไม่รู้
จ่ายหน่อยนึง
สุดยอดที่สุดเลยผมว่าที่นี่เขาเรียกอะไรตรงนี้ สกายวอล์ก อ่ะตอนนี้ก็มาถึงสกายวอล์กที่เวียดนามแล้วนะครับ
ค่ะ
สูงมาก จากจากข้างล่างขึ้นมาไม่น่าต่ำกว่าสองสามร้อยเมตร น่าจะน่าจะสูงน่าจะ น่าจะเป็นครึ่งกิโลนะจากล่างความสูง
สนุกไหม สนุก สนุกขาสั่นเลยนะคะ
เขาให้เดินได้หลายคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
หลายคนได้จะได้ไหม อ๋อ
อุ๊ย
เฮ้ยจะโดดจะโดด ใจเย็น พี่ตึงมาเล่นนี้มา ใจเย็น เสียวกว่านี่เสียวกว่า ตรงนี้เสียวกว่าพี่ตึง
เออเสียกว่าทางนี้
ดูเจ๊ฝนมาได้ อืม
อย่ามองข้างล่างเลย มองข้างบนโด
ใช่ แต่ยอมรับแล้วว่ากระจกนี่เขาทำดีแม่นนะ เกาะข้างใหญ่เลย
ต้องเกาะเกาะข้างเหมือนกัน
ก็ข้างกัน เดี๋ยว
เออกู
พี่ตึกผมว่าทางนี้เสียวกว่า
ถ่ายรูปไม่หน่อยเลย เอาพ่อถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย นั่งเลย ได้ไหม